สวัสดีครับพบกับผมนุกซ่าทีวีนะครับในกับเกม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
Line Legacy หรือเกมเศรษฐีนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
วันนี้ก็จะมาเล่นเอ่อ เล่นกันแบบ ไลน์เลยนะฮะ แบบว่า xyz Team ครับ
Double สิบสอง
นะก็ ยังไม่พูดหรอครับ
เก้า
ก็วันนี้มาเล่นกับยิมนะครับ คู่เดิมครับแต่ว่าคอไลน์มีปัญหานิดหน่อย นะ
Double สิบสอง
ก็ผมอาจจะมีสิทธิ์การถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ
สิบเอ็ด
ผมมีสิทธิ์ต้องถ่ายใหม่ด้วยนะ นะฮะ มีเล่นชิเซียเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
Double สิบสอง
โอเคครับตีบอสครับโอ้โหตีตีบอสกันไวจัง นะ แล้วสิบสองกันเลยทีเดียว แปดครับ อย่าบอกนะว่าผมต้องแปดเนี่ย <laughs> อย่านะฮะ ไม่ชอบ
Double สี่
แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไปวะเนี่ย
ได้รับพรจากพระอาทิตย์ เก้า
เก้านะ อ่าตามแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
ดูซิว่าผมจะได้เท่าไหร่
Double
double สิบครับ
สิบ
เห็นไหมผมต้องได้สิบตลอดทุกตาเลย
ตาฉันแล้ว
เก้าครับ ตึกตึก เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกยิมแล้วล่ะ
เก้า
เดี๋ยวปรับปรับคอไลน์แป๊บนึง แล้วเดี๋ยวถ่าย คอไลน์คงจะเจ๊ง งอ ห้าเอ็ม เลยครับปะโถ
สี่
นี่เดี๋ยวเจอผมนี่
ตาฉันแล้ว
อ้าวยิมเน็ตเน่าครับ
แปด
ยิมเน็ตเน่าอ่ะ เครื่องผมก็แหลกนะฮะ
เจ็ด
ผมก็ไม่รู้ว่ายิมทำไมไม่พูดวะหรือว่าผมปิดลำโพงวะ
หก
ผมว่าเข้าไลน์เสียแน่เลยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นว่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่แล้วกันเอาลงคลิปนี้ก่อนแล้วคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยว
ห้า
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าคุยกับยิมได้ก็ถ่ายเลยครับ
เกมวัดใจแปดเท่า
แปว
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว
ดับเบิลแปด ตัว
ตาฉันแล้ว
แปดทีได้ไหมอ่ะ
สิบ
แปดอีกทีก็ไม่ได้โอ้
สี่
ทำไมเครื่องผมมันแหลกจังวะ อ่ายิมไปไหนวะ
เสี่ยงดวง
เจ้าเจ้าอ๋อไม่ใช่ด้วย เน็ตผมเน่าครับ โอ้โห ผมว่า ทีม ทีมยิมมีสิทธิ์ชนะนะฮะผมว่า
เลือกพื้นที่ ได้รับพรจาก
ว่าแซลลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับ เนี่ย หรือว่าเป็นที่ลูกเต๋าอะ ดูการควบคุมลูกเต๋าดีครับห้าสิบเก้าบวกยี่สิบห้าเท่าไหร่ไม่รู้เจ็ดสิบสี่นะฮะทุยแปดสิบสี่ครับ
สาม
อ่า <laughs> เปลี่ยนทางหน่อย
เลือกพื้น ได้รับพรจากพระอาทิตย์ เก้า
เออยิมใช้ลูกเต๋าไอ้กะโหลก ไหนดูดิอันนี้ใช้ปืนเลยวะ นี่ผมก็คงจะรู้นะว่า เอ่อทีม xyz ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ลูกเต๋าหัวกะโหลกนะฮะอันนี้ใช้ใช้ลูกเต๋าเหี้ยอะไรไม่รู้
อย่าเอาพื้นที่สำรวจฉันไป
งอ อ้าวกดกากบาทไม่ติด <laughs> กดกากบาทไม่ติดครับ เอ่ออันนี้
ตาฉันแล้ว
สิบเจ็ด เอ็ม ครับ ก็เอาที่ได้อะ สองแปดสิบนะฮะห้าก็ได้ นะกูบุญห้าแม่งสิบเอ็ดเลย เริ่มไป สามสิบเก้า เอ็ม รู้สึกว่าใครจะกล้าตก ผมว่าทีมยิมกับทีมผมนี่ สูสีนะครับ เก้าเป็นเกมวัดใจนะฮะ คูณแปด
เกมว่าใครแปด
นะออกครับ
อ้าวแพ้แล้ว
เดี๋ยวมีสมบัติอะไรวะเนี่ย นี่เหรอ อ๋อถ้าออกนะฮะถ้าออก
เจ็ด
รู้แหละ
เสี่ยงดวง
ไปสุสานเลยไปวะ โอเค เจ็ดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ป พ่อมึงสี่ เอาเก้าเอาเจ็ดไม่ได้เอาเก้าครับโอเคมาตีบอสกันสองครับสองก็ตีประมาณเท่านี้ อายคนป่ะเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
เฮ้ย
เฮ้ย บอสโจมตี นี่นั่นว่าแล้ว ทำไมต้องเป็นเมืองนี้นะ นะก็เยี่ยมไปเลยครับ
Double หก
ดับเบิลหก เสียเพิ่งรู้ว่าเสียใส่กางเกงในอ่ะ <laughs> เออพอเหอะทะลึ่ง โอเคครับ ได้เก้าร้อยสี่สิบเกไอ้กาก
เก้า
เก้าครับ เดี๋ยวมันจะโชว์สเต็ปครับ รู้ว่าทีมยิมต้องแพ้ครับ
สร้างโบราณสถาน
หรือว่าทีมกูแพ้วะ แปดไปเลยพี่น้อง เอ้ยทุยเก้าครับ
สิบเอ็ด
นั่น ไม่น่าพูดเลย ก็ต้องลงเจ็ด นะฮะ
สร้างโบราณ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ
Double แปด
ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ได้รับพรจากพระอาทิตย์ แปด
โอเค มันไปเรือบินแล้ว หาทางเร็ว หาทางเร็ว เจ็ดสิบเอ็ดครับ โอเคครับ แพ้แล้วครับบาย เนี่ย น่าได้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
มาเลยมาเลย
โอเค ก็ ไปเท่านี้นะฮะ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับ